มาดูข้อ 114 กันต่อค่ะ Reservoir were built by the Egyptian along the Nile to store water for irrigation crops during the dry season. Reservoir แปลว่าอ่างเก็บน้ำค่ะ Reservoir reserve น้องรู้คล้ายๆครับมันเหมือนว่ามาจากคำว่า reserve นะคะ เหมือนเวลาน้องไปภัตตาคารน้องเห็นว่าโต๊ะนี้ reserve ถูก reserve แล้วคือถูกจองแล้ว reservoir แปลว่าอ่างเก็บน้ำค่ะ ก็ถือว่าถูกกักเก็บไว้แล้ว ช่วยกักเก็บคืออ่างเก็บน้ำ were built อ่างเก็บน้ำ were built by the Egyptian along the Nile to store water for irrigation crops during the dry season. บอกว่าอ่างเก็บน้ำถูกสร้างโดยคนอียิปต์ตามแนวแม่น้ำไนล์เพื่อเก็บน้ำไว้สำหรับการชลประทาน crops คือ crop คือพวกธัญพืช irrigation แปลว่าการชลประทาน เพื่อการชลประทานพืชระหว่างช่วงฤดูที่แห้งแล้งก็คือหน้าร้อนนะคะ เรามาดูกันว่าตรงไหนถูกตรงไหนผิด Reservoir were built were built นี่เป็น passive นะคะ เป็น passive ของ present ของ past simple past simple ที่ปกติ past simple ปกติรูป active รูปทั่วไปของมันก็คือ verb 2 ใช่ไหมคะ พอเป็นรูป passive ของมัน มันจะกลายเป็นรูป was were บวก verb ช่อง 3 อันนี้เราเป็นการเล่าเรื่องในอดีตว่าอ่างเก็บน้ำอ่ะถูกสร้างโดยคนอียิปต์นะในอดีต ที่จริงมันก็ต้องใช้กลายเป็น verb built ค่ะว่าอ่างเก็บน้ำถูกสร้าง มันมาจากคำประโยคนี้มันเป็นรูป passive ของประโยคนี้ค่ะ The Egyptian built reservoir มันมาจาก the Egyptian built reservoir คือพวกชาวอียิปต์สร้างอ่างเก็บน้ำ ก็เลยกลายเป็นอ่างเก็บน้ำถูกสร้างโดยชาวอียิปต์ มันเป็นการเล่าเรื่องในอดีตใช้ past simple active เป็น verb 2 พอเป็น passive ใช้ was were บวก verb 3 อันนี้มันใช้ were เพราะ reservoir เป็น s เป็นพหูพจน์ใช้ were built by the Egyptian ข้อนี้ไม่ผิดอะไร สร้าง along the Nile สร้างตามแนวแม่น้ำไนล์ to store water เพื่ออนุรักษ์น้ำ for เพื่อ to store ใช้ได้ไม่ผิดอะไร for irrigation crop during the dry weather เพื่อในการชลประทานธัญพืชใน during ในช่วงระหว่างหน้าร้อน อันนี้ก็ไม่ผิดอะไร ข้อที่ผิดก็คือข้อ 3 ค่ะ เอ๊ะ ผิดยังไงล่ะ เรามี store water for ต้องบวก verb ing ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเป็น for irrigation crop ไม่ได้ ต้องเป็น for irrigating crop ค่ะ ก็คือเพื่อในการใช้ในการชลประทาน crops ค่ะ ตรงนี้ก็คือหลัก grammar คือ for บวก verb ing ค่ะ ต้องเป็น for irrigating crop ค่ะ